ที่เกี่ยวเบิร์ดเนี่ยเอาไว้มาอันนี้นะ
เอามาสมัครใส่ไหมเอามาใส่ไหม
อ๋ออันนี้ เขาจะมักไว้เล่น
คือแต่นั้นนะโอ้เราฮะเรา
ครับผม
เกี่ยวเบิร์ดนะ
เมนูวันหยุดหลังจากไปซื้อของไม่น้องให้เรากินข้าวซุมกันครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลครับ
ชื่อเรานะมาแก่นะ
การใช้ชีวิตในต่างแดนครับผมบรรยากาศวันหยุดเฮาเนาะพี่น้องหลังจากไปซื้อเนื้อยุ่เนื้อกินมาแล้วนะครับผมกับไม่ได้พากันมาที่เรากินข้าวซุมกันครับผมอยู่บ้านผมนะครับบ้านไม่นะครับผม
โอ้ย
<laughs> อันนี้เมนูอย่างอันนี้ย่างเย็นบ่
อย่างเนี้ย
ย่างเนื้อ
นั่งกินแล้วแตกว่ะ
นี่ครับผมได้หลายเมนูโยนครับผมสิได้เมนูอย่างแน่เดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ้งนะครับผม เดี๋ยวเบิ้งกันเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะมาตำนะ นี่
ตำอยู่
<laughs> ชวนหน่อยชวนหน่อย
อ๋อ
เอ บรรยากาศวันหยุดประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมสิ เฮ็ดต้มเส้น เดี๋ยวเกี่ยวกระเทียมก่อนครับผมต้มเส้นแล้วก็ย่างไส้โอ้ย่างเนี่ย นะครับ โอ้โหสับโครงไก่ต้มเส้นครับ
สับขั้วไป เอาขั้วขึ้นยาวเลยไปหา
<laughs> เอาตัว เกี๊ยวกระเทียมครับผม เกี๊ยวกระเทียมหอมๆครับผมใส่ต้มเส้นแซ่บๆ มา ไหนครับผมใส่ตีนไก่ปีกไก่ครับ ตัดเล็บครับ เล็บเจ้าของมาตัดได้ตัดเล็บไก่นะ
โอ้บ่มีเด้อไป
แน่ แซ่บๆน้องกันเลยมันหยุดเฮา นี่เรียบร้อยครับผมพี่น้องกระเทียมเจียวครับ เสร็จสับเรียบร้อยละ อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปต้มเส้นครับผมนี่ แซ่บๆ น้ำกันเลยเมนูวันหยุดเฮา แน่ครับ วันนี้ก็ใส่ไก่ลงไปพี่น้องต้มเส้นเฮาครับ โอ้ยว่าเต็มหม้อนี่
ยังหลุดเลย
รุ่นเลยวะ ปื๊ดวะ เบิ่งครับไกลๆพี่น้อง บัดนี้ก็สิย่างเนื้อวะเนี่ย
อืม
ปื๊ดว่ะ กระเทียมที่ว่าแม่นกับข้าวเนาะบ่ได้หุงข้าวได้เฮา
อืมโอ้ยมึงเนี่ย
บ่
บลา
เพียง <laughs> อันนี้ย่างเนี่ยครับผม อันนี้ ตูนไก่เฮ็ดต้มเส้นครับแซ่บๆนำกันเมนูวันหยุด
แซ่บ อีหลี
เอ้ยมาใส่หยังหนูมองไว้
เราจะไปสมพักอีก
บ่ไว้กัน
มันหกไปแล้ว
อ๋อใส่หัวใส่แกงมาไม่มาเหมือนกัน
ไปซื้อเนี่ยใหม่เดี๋ยวต้องใส่กระปุกแบบหมุนหน่อย
กื เอากินก่อน เบียร์อยู่กินเบียร์กันเนี่ย ครับ กินเบียร์กัน
ได้หรอ ใช่ไหม
แซ่บปะ
เบียร์แซ่บ
ดิคัน
ครับครับ มันเสียบเนาะมันต้องโซดาขวดใหญ่น่ะ
โอ้ย ว่ากินเรากินโซดา
เจ้าของกินโซดา
ก็อยากอยู่เลยเดี๋ยวนี้บ่คืออยากเราคือตะกี้
แม่งเก็บกูใส่น้ำเกลือดิ นิดเดียว
ไม่รู้เป็นอย่างนี้เมื่อยไหม
อยากรู้ กินพอมัน
เบอร์บอย
ใส่เกียร์
ลงเหรอ
มา
ฮะ
ลงใส่ดิ
มา มาลิ
มะลินไม่มีอ่ะมะลินตำหมูหุ้งครับบัดนี้
เอ้
มุงมา
เอาดิ
น้ำเน่าดิไอ้น้ำเน่า
หมูหุ้งเน่า
บ่เอา โอ้ยขอฟักมันนั่นพหัส
ไว้น้ำเน่า
เบิร์ดไม่เบียร์เลยมันจะยกเยอะเขาจะหาหรอก
นี่แหละดีแล้วเรากินเบียร์นะอย่าให้เรากินเหล้าหรอก ส่วนยี่ห้อ
รอบบัว้
โอ ยยกอ่ะนะ
บ่แม่นเขายกสามรอบแล้วยังบ่ทันเบิดอยู่
เบิกเอา
เป็นบ่ยังจมอีกนะ ยกดู
เหลือแต่ฟองเลยนะเหลือแต่ฟองจะมาแตกวะยก
โอ้
ได้กว่านี้
ว่าอยู่ดีนี่บักเน่า
นี่
เปรี้ยวเลยเลย
โอ้หามพันหามจู
เอาไปยก จับไป
ชิม
ผงชูรส บ่
ชิมมาเสียบ เดี๋ยวละ ต้องหวาน
ระบบกะ
รส
ใส่เบิดเอ้ย
เอาก็ได้ภาษาญี่ปุ่นเอาเป็นภาษาญี่ปุ่นสิบ้างเด็กตำหุ้ง
สมุตำ สมุตำหมู
บ่แม่นคำนี้มากัน
นี่ไง
บ่รู้เลยนะ
นี่ไหมเขา
เขามาป๊อกป๊อกอย่างในติ๊กต็อกก็บอกแบบนี้หรอ
ยังก็
ยังนี่แหละ
ยังก็
อย่างป๊อกป๊อกอย่าง
โซ่เนี่ยสมุตำหมู
โซ่ จะเห็นกันได้บอกว่าในติ๊กต็อกกันอยู่มุมปากนะ
บ่ป๊อก
อภัยยาป๊อกป๊อกยังมาอยู่หรอ
ทำเป็นแอปสลัดป๊อกๆเลย
เออทำมือ โตมาโถเตะมา โอ้
นี่
เอาซิ
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ชิมชิมชิม
ตาภาษาน้ำลายแตกสุด
บนัว
อืม
พอเหรอ
มาครับผมกินข้าวนำกันบัดนี้นะ
เขาไปกินเบียร์กันว่าว่าน
มา
ว่าเท่านี้
ใช่จ้ะ
เกาเหลาครับผมต้มเส้นตำบักหุ่งก้อยกุ้งครับ
เดี๋ยวทางเกะ
ไอ้ต้อมโทนี่นบ
บัว
เซฟลิฟครับผม
ไม่สวยกับว่ามี
เลิกละ เลิกการแล้วเนี่ย
เกาเหลาครับ
เนี่ยของเบียร์เตรียมมังยองอยู่หน้าบ้าน
อันนี้เมียนอยู่ถามสามบอกเลยเนี่ย
บ้านของเขาเขาไม่ได้ไป
นอนเลย
สวยนะ
จะตกได้ไง
กระทะเนี่ย ดูพี่
มันคือหวดเนี่ย
ไหนลองเบิ่งตัว
ลองอยู่
ดูเสียบเอา เสียบไงเนาะ
เมื่อคืนนี้คือหมอลำสุดไงอยู่ ไอ้แบง
เปื่อยปะพอดีปะ
ไอ้คาราโอเกะบ่
เปื่อยปะ พอดี
ตอนแรกกินข้าวอยู่ห้อง
เอาสวยด้วยเหรอ
เจ้าบ่ไป
เดี๋ยวเรามันจะกลายมันจะเนาะ เห็นไหมแห้งด้วย
มันฮ้อน
โอ้พี่เขาไหมเห็นไหม
สุดเด็ดเลย เปื่อยปะ
ปิดทั้งหมด หันไปคน
จับมัดบ่โอ้
ห้องน้ำเพียบปะ
คาเรีย
โซ่ชิวโซ่จำได้อยู่
มันเนี่ย มันด้วยแล้ว
มึงยาวไปอยู่
มันยกอยู่
เจ้าต่อไป
มันห้องยังไงก็มันยกอยู่
เรียบเนาะ
เยี่ยมบ่ซุมือนี่
แม่ไปเนาะ
รอต่อไป
ไอ้บัว
เห็นอยู่หมอนเห็นอยู่
ไอ้ตำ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 เพชรเพชรเพชรตำตำเออตำเออเพชรเพชรตำเออ กับแก้ม โอ้เสียบอ่ะกินเนี่ยเสียบอ่ะโอ้กินขอบคุณให้ประเทศมาใช่ แล้วเสียบ
โอ้
ป่าป่ะ
มีน้ำเนาะ
โอ้ใส่ลำยังไงอยู่
ลองดูแบบ หมัดมือปุ๊บยกปั๊บ
บอกไม่ได้ปัน
ปั่น
นะ
เรื่อง สาวต้อง
ว้าวว้าวว้าว หากู
ก็หรอ
เรียนเท่าไหร่ เรียนเท่าไหร่กันกู้แล้ว เขาคิดจังไดเขาจ่ายจังได
เย็บหา
มันกู้แล้ว
เย็บหาไปเงินกู
โอ้ย
เย็บหาแล้วไปเงินกูวะเดี๋ยวไปกูหา
ก็อย่าไปเสี่ยงแล้วตอนนี้ นะครับตัว กูจักว่า
รู้จากเงี้ยผ้า
จักพ่อข่อย
บ่
กูส่วนเนาะ
เดี๋ยวกู
ไม่ได้ท่ากูเด้อมันนี่เด้อไม่ได้ท่าอย่างนี้
จะมามือนี่รอบนี้
ซื้อของมันเนี่ยบ่ได้ท่าเขาเด้
โอ้มือ
โอ้ดาว
โอ้คุณนั่งท่าอยู่ผมเอิ้นนี่
โดนยัง
นบนี่นบนี่
ทำทา ทำทา
นี่ นี่จะแซงหมดเลยบีบแอบแล้ว
นี่เลยเสียงปากกาแดงในบ้าน บ้าน
ดังเลยดังเหนียว
ก้องเหล่ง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 
ไม่ใช่ดังเหนียว
โอ้ดังรั่วนะ
เออดังเหนียว
โอ้ดู
นั่นเหรอ ว่ารู้ซะนะ
ก็เร่งก็เร่งก็เร่งโอ้ยมันเป็นรั่วไง
รู้เหรอ
โอ้หอกันรวยเนี่ย
แล้วต้องเกินเนี่ย
นี่แหละนะครับผมพี่น้องสำหรับบรรยากาศวันหยุดของหมู่ผมนะครับผมคันถ้าบ่มี OT บ่ได้เฮ็ดโอกะกะสิประมาณนี้นะครับผมเนี่ยนะครับ หลังจากที่ไปซื้อสิ่งซื้อของนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็พาไปซื้อแนวอยู่แนวกินนะครับผมกลับมาฮอดบ้านแล้วก็พากันมาเฮ็ดแนวกินกินข้าวแลงซุมกันนะครับผมก็เป็นบรรยากาศ วันหยุดได้เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งสำหรับผู้ที่เพิ่นกำลัง อยากสิมาเฮ็ดงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับผมว่าหม้องอยู่หม้องเซาเป็นจั่งใดนะครับผมอยู่นำกันกินนำกันจั่งใดนะครับผมพี่น้องกะ คือจั่งพี่น้องได้เห็นกันจั่งซี้ล่ะนะครับผมอยู่นำกันจั่งซี้เพราะพี่น้องพอได้ฆ่าเวลาไปแต่ละมื้อนะครับผม เวลามันเดินเร็วเด้ครับผมถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้นะครับ ถ้าเราสิใช้ชีวิตแบบว่าเราบ่คบค้าสมาคมเราจะอยู่ในโลกของเราหลายมันก็สิ เวลามันก็สิโดนโพดนะครับผมพี่น้องในแต่ละมื้อแต่ละ เว็นแต่ละเดือนแต่ละปีนะครับผมถ้าใช้ชีวิตแบบนี้นะครับผมพี่น้องผมรับรองเลยว่า เดือนหนึ่งก็แป๊บเดียวนะครับผมพี่น้องปีหนึ่งก็แป๊บเดียวนะครับผมเราต้องอยู่กับ สังคมให้มันได้เราต้องอยู่กับหมู่พวกให้มันได้นำนะครับผม แล้วเวลานี่โอ้ย อย่างเร็วพี่น้อง ปีหนึ่งเนี่ยนะครับผม ผมรับประกันเลยนะครับผม ส่วนแนวอยู่แนวกินมื้อนี้พี่น้องก็ได้หลายอันหลายอย่างอยู่นะครับผม แนวอยู่แนวกินกะออกกันพี่น้อง เอาเงินออกกันแล้วก็ไปซื้อมาเฮ็ดแนวกินนำกันนะครับผม ซั่นก็ซื้อมาแล้วก็เอามาเฉลี่ยกันนะครับผมพี่น้อง หารกันนะครับผม บางทีผู้ใดมีอันใดก็เอาอันนั้นเอาอันนี้มาเฮ็ดสุมกันนะครับผมพี่น้อง ผู้หนึ่งถือไก่ ผู้หนึ่งถือเป็ด ผู้หนึ่งถือเนื้อ ถือหยังมาจั่งซี้ล่ะนะครับผม ก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องค่าใช้จ่ายเท่าใดนะครับผมพี่น้อง ส่วนอยู่กินนำกันเนาะ ซั่นละนะครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปบรรยากาศวันหยุดเนาะ ก็เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องได้เบิ่งนำกันนะครับผม เมนูวันหยุดกินข้าวสุมกัน เว้าจาพูดนัวหัวม่วนนำกันพี่น้อง ม่วนแน่สุขแน่ทุกข์แน่ไปซั่นละนะครับผมพี่น้อง อันใดเฮ็ดงานมาจั่งใดก็เว้าปรึกษากันนะครับผมพี่น้อง ต่างที่ว่าเฮ็ดงานเรื่องนั้นเรื่องนี้ อันใดบ่เข้าใจกัน อันใดเฮ็ดงานจั่งใดกะ วันหยุดก็มาเว้ามาพูดมาจามาคุยกันจั่งซี้ล่ะนะครับผมเนาะ ซั่นละครับผม จั่งใดแล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตามให้ผมนำเด้อนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้นำแน่ ผู้ใดสงสัยอิหยังอยากถามอิหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผม หรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้เนาะนะครับผมพี่น้อง น้ำพริกกากหมูก็ทักเข้าไปในเพจผมเลยเด้อ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ